สวัสดีครับผมอ่ามื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ เอามื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นในสายของหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงมาแนะนำ ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้แล้วกันนะครับนะเพราะว่า เหรียญรุ่นนี้นะได้มีเคสได้มีการทำ คลิปแนะนำนะเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและสะสมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้าผู้ใดอยากกลับไปย้อน อยาก กลับไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆนะครับก็เข้าไปหน้าไทม์ไลน์ของช่องได้เลยนะครับเด้อกดคำว่าวิดีโอนะครับ วิดีโอทุกอย่างที่ได้ทางช่องได้อัปโหลดลงไปก็อยู่ในหันทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาการแนะนำวัตถุมงคลนะครับก็ฝากผู้นิยม สะสมพระเครื่อง ท้องถิ่นของจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ผู้ที่นิยมสะสม วัตถุมงคลทั่วประเทศนะครับถ้าได้รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ รู้สึกว่าเป็นข้อมูลที่ดีเป็น ข้อมูลที่น่าเรียนรู้ศึกษานะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับเพื่อจะได้จัดทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปอีกนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าบ่อยากพลาดนะครับข้อมูลดีๆทั้งช่องได้อัปโหลดลงไปนะครับ ก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับเด้อนะฝากกด Subscribe กดติดตามลองช่องในเด้อครับเด้อ เอานะครับนี่ วัตถุมงคลทั้งหน้าที่เห็นนี่คือ อ่าวัตถุมงคลของหลวงปู่พิบูล นับเป็นรุ่นที่หาในบรรในบรรดาตระกูลหาเหลี่ยมนะครับ อ่าเหรียญที่อยู่ในมือนี่เอิ้นว่ามีชื่ออย่างเป็นทางการว่า อ่า เจ็ดกนก ยืนเอียงหนานุ่ม กากสามศูนย์นะครับหรือที่เอิ้นกันง่ายๆติดปากก็คือกากสามศูนย์นะครับหรือว่าหนานุ่มนั่นเองนะครับ วิธีการสังเกตเหรียญรุ่นนี้นะครับนะเฮามาเบิ่งเข้าโค้งก่อนนะครับก่อนที่ไปเบิ่ง ตำหนิหรือจุดสังเกตต่างๆของรุ่นนี้นะครับ เราก็เบิ่งรูปลักษณ์ของเหรียญก่อนนะครับรูปลักษณ์ของเหรียญต้องเบิ่งเป็นลักษณะนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีเพียงเนื้อทองแดง หรือทองผสมเพียงอย่างเดียวนะครับบ่มีทองเหลืองบ่มี อ่า ล่มดำ บ่มีกระไหลเงินบ่มีกระไหลทองบ่มีทองคำทั้งสิ้นนะครับมีเพียงเนื้อเดียวคือเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ส่วนที่เป็นกระไหลเงินกระไหลทองเนี่ยคือเป็นเจ้าของเก่านะครับเพิ่นมักความสวยงามในยุคนั้นนะครับ จะเอาไปเฮ็ดกระไหลเองนะครับเพื่อบูชาครูเพื่ออยากได้ความสวยงามนั่นเองนะครับแต่ให้เบิ่งความแท้ของพระเป็นหลักนะครับนะ อาด้านหน้านะครับคำว่าเจ็ดกนกยืดเอียงนี่หน้านุ่มนี่นะครับให้เบิ่งตามนี้นะครับ กระนกตรงซุ้มประตูนี่อันนี้คือซุ้มประตูนะครับนะ อันนี้หมายถึงซุ้มประตูเลยนี่นะบ่แม่นซุ้มอย่างอื่นครับเป็นซุ้มประตูนะครับซุ้มประตูหน้าวัดนะครับ อ่าเจ็ดกนกให้นับตัวนี้ครับอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับสองข้างนี่ตัวกนกตรงมีเจ็ดตัวคือกันนะครับอ่า เจ็ดกนกยืนเอียงที่นี่นะครับคำว่ายืนเอียงนะครับให้เบิ่งลักษณะการยืนของหลวงปู่นะครับ จะเอียงไปทาง ซ้ายมือของเฮาหรือขวามือของหลวงปู่นะครับเป็นหยังเบิ่งสังเกตจากตรงใดนะครับ ให้สังเกตจากช่องไฟครับนะช่องไฟสองข้าง ฝั่งนี้จะแคบฝั่งนี้จะกว้างนะครับแสดงว่าหลวงปู่ยืนมาทางนี้หลายนะครับอันนี้คือความหมายของคำว่ายืนเอียงนะครับ หนานุ่มอันนี้นะครับในตระกูลเจ็ดกนกนี่จะมีด้วยกันทั้งสามบล็อกนะครับ ปีการจัดสร้างนี่คนละปีนะครับ มีอยู่สามบล็อกนะ อันนี้จะเป็นบล็อกสุดท้ายนะครับคือกากหนานุ่มสามสิบหน้าตาจะออกนุ่มกว่าบล็อกอื่นนะครับหน้าตาจะออกนุ่มกว่าบล็อกอื่นนะครับ อันนี้คือลักษณะการสังเกตได้นะครับ ตับ เป็นคล้ายๆว่าเอกลักษณ์ของพิมพ์ครับว่าเป็นตำนี้นะครับส่วนตำนี้ในพิมพ์จริงๆเนี่ยนะครับให้เบิ่งนะ เส้นเสียนลายกวางพวกนี้ครับเกิดจากการทำความสะอาดบล็อก ก่อนนำมาปั๊มนะครับนะ เส้นเสียนลายขวางนี่ครับจะหนาๆนะครับนะบ่มีบางนะ หนาๆหมายถึงว่าที่ๆนะครับที่ๆหลายๆขึ้นที่ๆหลายจะไล่ขวางสินะครับ อ่า แล้วก็เบิ้งพวกกุ้มกากนะครับกุ้มกากอย่าเป็นปืนนะครับให้เป็นเม็ดไผ่เม็ดมันนะครับ ให้เป็นเม็ดไผ่เม็ดมันนะครับ อ่าส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังนี่บ่มีกากครับ อ่าบ่มีกากนะอาจจะมีหลุม นิดๆหน่อยๆตามผิวนะครับอ่าผิวเรียบตึงบ่บวมนะครับ อ่าแต่ให้แต่สิมีหลุมอยู่เกิดจากเวลาการปั๊มเนี่ยเศษโลหะอาจจะ อ่าเหี่ยลงในบล็อกในเฮ็ดให้เวลาปั๊มลงไปมีหลุมมีบ่อนะครับอ่าอันนั้นถือว่าเป็นข้อยุตินะครับมีหน่อยมีหลายแล้วแต่แต่ต้องมีครับอ่า ด้านหลังนะครับเขาจะแยกกันเป็นสองบล็อกนะครับอ่าแต่เป็นนิยมทั้งคู่วัดกันที่ความสวยนะครับ คืออ่านิ้วเต็ม นิ้วเต็มเด้ออันนี้คือนิ้วเต็มนะครับนี่ ถ้านิ้วบ่เต็มนะนิ้วโป้ตัวนี้นะครับกับไอ้มอง จมูกเท้าตรงนี้ครับนี่เขาเรียกว่ามองจมูกเท้านั่นนี่ กับนิ้วโป้จะแบนราบลงไปเลยครับนะ คือมีหยังกดทับให้แบนนะครับอ่า ส่วนถ้าเป็นนิ้วเต็มเนี่ยยันตัวนี้ต้องเต็มนะครับนี่ยุบน้อยนิดน้อยซ้ำนี่บ่มีปัญหาครับหรือว่าเป็นนิ้วเต็มอยู่แต่นิ้วบ่เต็มนะครับ ถ้าเป็นนิ้วบ่เต็มนี่มองนี้จะราบลงไปเลยนะครับแล้วยันตัวนี้จะบีแบนนะครับ อันนั้นคืออีกบอกหนึ่งวิธีการสังเกตนะครับนิ้วเต็มนิ้วบ่เต็มนะครับ นิยมกันทั้งคู่นะครับวัดกันที่ความสวยนะครับอ่าส่วนตำนี้ในแม่พิมพ์ด้านหลังนะครับอ่า ถือว่าเป็นเอกลักษณ์รุ่นบ่เป็นตำนี้แล้วกันนะครับ อ่าด้านหน้านะครับจะเป็นเส้นเสียนไล่ขวางนะครับส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นเส้นขนแมวเส้นน้ำตกนะครับเส้นสายฝนนะครับ เป็นแบบ เลี่ยงกันตามลายเงาของเหรียญนะครับนะเป็นแบบนี้นะอ่าเกิดจากการทำความสะอาดของบล็อกนะครับเกิดจากการทำความสะอาดของซางนะครับ เราเห็นบ่นี่เห็นว่าเส้นไล่ๆนะครับนะ ต้องเอียงเห็นว่านี่ เห็นว่าเส้น จะดิ่งลงนะครับ บ่ได้ขวางคือจังด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเอียงให้เบิ่ง เห็นบ่นี่ อ่าเห็นบ่นี่ อ่าเส้นจะดิ่งลงนะครับด้านหลังอ่า จะมีเต็มทั้งเหรียญเลยครับนะบ่แม่นว่าเป็นกระจุกกระจุกนะจะมีเต็มทั้งเหรียญนะครับอ่า เอาที่นี่เฮาเบิ่งตำนี้อ่าเวลาเฮาสิซื้อขายจังใดนะครับ อ่าให้เบิ่งนะครับ ให้เบิ่งเด้อนะครับถ้า เหรียญเดิมๆคมๆแบบนี้ผิวเดิมๆนะครับนะ อ่าเส้นเสียนจะหนาๆทีๆนะครับนะเม็ดกากจะพดเด้งขึ้น จะเป็นโพดเป็นโพดเด้งขึ้นมาชัดเจนบ่เป็นปืนนะครับนะนะ ถ้าเดิมอีหลีนะครับให้เบิ่งตรงนี้มองเส้นข้อตรงนี้ นะครับจากแก้มแลนมาหานี่ เส้นจากแก้มแลนมาหาไม้เท้านี่นะครับจะปรากฏนะครับ อันนี้หมายถึงเดิมว่าเห็นบ่นี่ครับ อันนี้หมายถึงเหรียญเดิมอีหลีเด้อนี่ผิวเดิมๆบ่ ถูกสัมผัสหยังนะครับอ่า ส่วนด้านล่างนะครับเห็นบ่ ตรงซื้อจะโค้งนะครับจะโค้งม้นสวยงามนะครับ บ่มีเป็นปืนบ่มี ขาดหายนะครับชัดเจนนะครับ เส้นตรงนิ้วก้อยขึ้นไปโค้งๆนะครับ เส้นนี้ต้นเข่าขึ้นไปหาจีวรนี่คมชัดนะครับนะ เบื้องลักษณะนี้ไว้ครับเบื้องลักษณะนี้ไว้หน้าตาแบบนี้ตาลึกๆคมๆนะครับ อ่า ส่วนด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเฮาเบิ่งนะครับ เห็นบ่เสียนเสียนคมๆเลยนะครับ เสียนเสียนคมๆนะครับนะอ่า เหรียญเป็นลายเงานะครับถ้าเหรียญผิวเดิมมีลีนะครับเส้นตรงนี้นะครับ นี่เส้นจากนิ้วนางนี่นะครับขึ้นไปหานี่เลยนะครับขึ้นไปหาฝ่ามือเลยนะจะมีอยู่เส้นหนึ่งนะถ้าผิวเดิมนะหมายถึงว่าผิวเดิมนะครับ เห็นบ่นี่ เห็นหรอเอียงกัน เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่อ่าเส้นนี้ต้องอยู่นะครับนี่ นี่ อยู่ตรงนี้เด้อนี่ นี่ละอยู่ตรงนี้แล้วนี่นะครับแล่นขึ้นไปหาพี่เลยนะครับคมๆเลี้ยวๆนะครับ อ่าคมๆเลี้ยวๆเห็นบ่ อ่า เอียงเลยก็จะเห็นชัดเนาะ อ่านี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่อ่าคมๆเลี้ยวๆนะครับขึ้นไปหาฝ่ามือเลยนะครับ อ่า แล้วก็นะครับเบิ้งอ่าห้อยบล็อกสไลด์ครับด้านข้าง จะเป็นห้อยขูดตลอดแนวเลยครับห้อยบล็อกสไลด์จะเป็นห้อยขูดตลอดแนวเลยนะครับ เห็นบ่นี่น้ำขอบนี่ นะครับ ถ้าเป็นเหรียญรุ่นนี้ต้องมีนะครับนะต้องมีนะ ต้องมีเลยนะครับ ขอบปิ้นนะครับจะมีปิ่นบ่น่าเกลียดนะครับปิ่นเรียบๆแต่มีปิ่นนะครับนะต้องมีปิ่นเห็นบ่นี่ อ่าปิ่นมีตรงมีปิ่นนะครับ นี่เห็นบ่มีห้อยสไลด์นะครับมีห้อยสไลด์ มีขีดปิ่นของเหรียญนะครับ เดี๋ยวที่นี่นิยมบ่นิยมเสริมบ่เสริมอ่ารุ่นที่เขาเล่นกันเขาเบิ่งไหนให้เบิ่งตรงหูเหรียญครับ หูเหรียญตรงใหญ่แบบนี้นะครับนะตรงหูเหรียญตรงใหญ่ เบิ่งข้างหน้านะครับ เห็นเส้นบังคับพิมพ์หูป่ะอ่า รูเจาะนี่เกือบเต็มนะครับอ่าเกือบเต็มเลยถือว่าใหญ่เอาบอกว่าเต็มเลยก็ได้นะครับ รอยเจาะนี่เต็มพิมพ์หูเหรียญเลยก็ได้นะครับนะถ้าเป็นรุ่นเสริมจะเจาะน้อยๆนะครับเจาะน้อยๆ ถ้าเป็นของเก้นะครับจะเจาะน้อยๆแล้วระเบิดนะครับแล้วเจาะ เอียงหน้าเอียงหลังนะครับบ่สมบ่สมดุลนะครับนะ อ่าถ้าเบิ้งด้านหลังก็สิเบิ้งง่ายแน่นะครับเบิ้งหูเจาะใหญ่นะครับ มีห้อยปิ่นนะครับมีห้อยปิ่นตรงเทิงๆเห็นบ่อ่าตรงเทิงหูเหรียญ อ่าส่วน ส่วนลักษณะการปิ่นนะครับจะปิ่นเป็นตอนะครับ บ่แม่นปิ่นระเบิดคำว่าปิ่นเป็นตอคือจะ มีเนื้อนี่แท่งขึ้นมานะครับบ่แตกนะครับ เนื้อแท่งขึ้นมาเป็นระเบียบรอบๆหูเหรียญตั้งฉากนะครับ ถ้าปิ่นระเบิดคือแตกออกมาเลยนะครับฉีกออกไผออกมานั่นคือปิ่นระเบิดนะครับ แล้วที่นี้ถ้าเกิดว่าเขาเหลี่ยมปิดไว้นะครับเขาสิเบิ่งได้ว่าเหลี่ยมปิดห่วง ไว้หรือว่าเบิ่งบ่ชัดอิหยังสินะครับให้เขาเบิ่งตรงข้อเหรียญนะครับ ตรงข้อเหรียญเดี๋ยวนะผมเฮ็ดชัดๆให้เบิ่งตรงข้อเหรียญนะครับนี่เห็นบ่ ข้อเหรียญนะครับข้อเหรียญฝั่งนี้นะครับข้อเหรียญฝั่งนี้จะโค้งนะครับ โค้งสวยงามนะครับส่วนข้อเหรียญฝั่งนี้นะครับจะขึ้นมาปุ๊บเราจะมีก้อนเนื้ออยู่ตรงนี้ นะครับบ่ได้โค้งนะครับ ขึ้นมาแล้วก็มาจุด นะครับ ขึ้นมาแล้วก็มีบางเขาจะเห็นว่าอีมีหยังตันอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ปุ๊บแล้วก็โค้งกลับนะครับม้วนค่อยม้วนขึ้นไปนะครับ ให้เบิ่งให้เบิ่งลักษณะนะครับนะ อ่าบ่นี่ฝั่งนี้โค้งสวยงามเลยเทียเดียวเลยอันนี้มี เนื้อเกินอยู่ข้อเหรียญอยู่นะครับอ่า อ่านี่เด้อ เหรียญที่รุ่นที่เขาเหรียญกันนิยมคือลู่เจาะใหญ่นะครับลู่เจาะห่วงใหญ่นะครับ อ่าลักษณะการตัดนะครับ คือ ปั๊มกระแทกแล้วก็หลุดออกไปนะครับมีห้อยฟันตัด มีห้อยฟันตัดอยู่น้อยเดียวครับแค่ขอบบนนะครับมีห้อยฟันตัดแค่ขอบบนน้อยเดียวทั้งสองฝั่งนะครับ อ่ามีห้อยฟันตัดอยู่ขอบบนนิดเดียวเบิ่งที่เหลือก็คือหลุดออกไปเลยนะครับเดี๋ยวให้ส่องเบิ่งครับ เห็นบ่ เห็นห้อยฟันตัดอยู่นิดเดียวนะครับที่เหลือคือหลุดออกไปเลยนะครับ เห็นบ่กินนิดเดียวที่เหลือก็หลุดออกไปเลยนะครับ จริงๆขอบตัดนี่บ่ต้องเบิ่งอะไรครับเหรียญรุ่นนี้ถ้าซื้อขายบ่อยๆ จำลักษณะการตัดเอานะครับ จำลักษณะการตัดที่ผมว่านี่ ลักษณะการเจาะหูเหรียญแม้กระทั่งเสร็จสไลด์บล็อกฝั่งนี้นะครับ เบิ่งให้ติดตาจำให้ติดใจนะครับ แล้วก็สิซื้อแบบบ่พลาดเองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีการทำเสริมออกมาหลายครั้งนะเพื่อให้ทำบุญนะบ่แม่นเหรียญเก๊นะครับนะมีการทำเสริมมาหลายครั้งนะครับทั้งกับมีทั้งเก๊พร้อมแล้วว่า อ่านะครับทั้งวัดออกให้ทำบุญนะก็จะมีทั้งกระไหลเงินมีทั้งบ่แม่นกระไหลเงินมีทั้งชุบนิกเกิลชุบทอง ล่มดำนะครับนี่คือทั้งวัดออกแต่ถ้าเป็นเหรียญเก๊ส่วนมากจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เหรียญเก๊จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เส้นเสียนด้านในจะจางๆ อ่าจะจางๆบ่มีหนาแน่นคือจังซี่นะครับ อ่า แต่รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดในบรรดา วัตถุมงคลของหลวงปู่พิบูลนะครับ จำนวนการจัดสร้างอาจจะบ่ชัดเจนนะครับ ทั้งเรื่องของปีพร้อมแต่ได้รับความนิยมมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับตอนนี้ก็สภาพสวยก็มีคนเซาหาอย่างมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับราคายังบ่สูงนะครับ ในสภาพเหรียญที่ที่สวยอาจจะมีราคานิดนึงนะครับแต่นะครับ สำหรับเหรียญที่สภาพผิวเดิมสวยๆแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับ บ่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเหรียญราคาบ่สูงนะครับ ราคาส่วนราคา เป็นราคาที่ทุกคนสามารถ เอื้อมถึงได้ นะครับถ้าบ่คิดถึงเรื่องของการค้าขายยังเกินไป เก็บพระสวยได้เปรียบแน่นอนครับ สำหรับวงการกลางนะครับเขาเน้นพระผิวเดิมนะครับ วงการกลางหรือสากลเขาเน้นพระผิวเดิมพระผิวล่าง บ่นิยมนะครับพระผิวล่างบ่นิยมนะครับ อ่านะครับมื้อนี้ก็มีเรื่องสิ่งที่ดีอ่ามาแนะนำ มาทบทวนความรู้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อหน้าถ้าบ่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับเด้อจะได้บ่พลาด อ่าคลิปดีๆแบบนี้อีกสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ